เพื่อนมาเป็นจิตอาสากันรับส่งประชาชนใช่ไหมคะ
ครับ ก็จริงแก๊งนี้ก็คือแก๊งที่มาทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ประมาณปีห้าเก้ากันฮะก็แก๊งพวกนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็น เป็น เขาเรียก รวมรวมได้ได้รวมกันอีกครั้งหนึ่งในทำการทำจิตอาสาครับ
ค่ะ อืมวันนี้คือนัดกันมาเยอะไหม
วันนี้วันแรกจริงๆมีอีกกลุ่มหนึ่งยังอยู่ที่มาเลเซียกันอยู่เลยยังไปขับรถเล่นกันอยู่เลยฮะจริงฉุกละหุกมากก็เพิ่งรู้กันเมื่อเมื่อเช้าเมื่อวานฮะก็แก๊งที่แก๊งที่กำลังไปขี่รถกันก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยกลับมากลับมาประเทศไทย
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่เห็นก็มากันหลายคนเหมือนกันนะคะที่รวมได้วันเนี้ย
ก็ก็จริงๆตรงตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีสองสามกลุ่มฮะคือกลุ่มกลุ่มผมจะเป็นกลุ่มกลุ่มเยือนกลุ่มทางพี่ที่เป็นแก๊งจิตอาสานี้ฮะเขาจะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหลักทางนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ากลุ่มกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มกลุ่มทางทางฝั่งพวกบางแคมหาชัยอะไรมาทางนี้
แสดงว่าแบ่งชัดเจนว่าแบบใครดูแลฝั่งไหนรับส่งตรงไหน
ไม่ฮะไม่ครับกลุ่มเราคือกลุ่มเดียวกันตอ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 นรัชกาลที่เก้าเราจะเราเราเราจะแบ่งกันแต่ตอนพอเราทำให้รัชกาลที่เก้าตอนกลางต้นต้นเขาเรียกประมาณสิบกว่าวันเนี่ย
แต่ว่าเส้นทาง เออ อ่า
เราเราคุยกันชัดเจนว่าเราคือเราคือทีมเดียวกัน
เอาไว้แรก ค่ะ
ตอนนี้พอมาของงานของราชินีก็ก็
ของพระพันปีหลวง
ใช่ครับของพันปีหลวงครับแล้วก็ก็เลยคุยกับพี่เขาว่าว่าเฮ้ยเราเราจะรวมกลุ่มกันตรงนี้นะเราจะรวมกลุ่มกันตรงนี้ให้มันเป็นที่เดิมให้เป็นเหมือนกับครั้งครั้งที่ทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาเรียกเวลาชวนชวนกันมาแบบทุกคนพร้อมใจกันมาเลยใช่ไหมยินดีในการมา
เขาทักไปหาผมก่อนอีกว่า
อ๋อ
ว่าแบบพี่อาร์ตจะรวมกันที่เดิมไหมบอกโอเคโอเคเดี๋ยวขอขออ่านข่าวก่อนนะว่าว่าเอ่อเอ่อไว้ท่านไว้ที่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเรายังตอนแรกไม่รู้ข้อมูลเลยว่าว่าไว้พระพันปีหลวงไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยก็เลยขอเดี๋ยวขออ่านข้อมูลก่อนพอได้เรารู้ว่าเอ่อได้ไว้ที่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะก็เลยนัดกันที่เดิมครับครับผม
หลังจากนี้เรามีแผนยังไงบ้างในการที่จะมารับส่งจะมีมาอีกไหมหรือว่าจะมาอีกทีวันไหน
เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีตามมาอีกเยอะครับอีกเยอะพอสมควรเพราะว่าน่าจะคนไทยน่าจะมาเยอะครับแล้วก็แล้วก็น่าจะมีจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วและ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจัดการวางแผนกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้คือได้คุยกันไว้แล้วหรือยังว่าแบบถ้าเกิดกำหนดการทุกอย่างชัดเจนเรียบร้อยเราจะมากันยังไงบ้าง
ทำเหมือนเดิมเลยฮะทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยฮะใครใครเราตอนนี้ก็เราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าว่าเราเราไม่ได้เป็นการส่งส่งประชาชนที่มาหาท่าน
ค่ะ
ไปที่บ้านไม่ใช่เพราะตรงนี้มันจะเป็นที่ที่รถเข้ามาลำบาก เราก็เลยจะส่งประชาชนถ้าสมมติว่าเขาจะไปวงเวียนใหญ่
ค่ะ
เราก็จะส่งออกไปทางปากคลองตลาดปากคลองอะไรเงี้ยประมาณนี้เราจะส่งออกออกให้เขาให้เขาออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดไม่ไม่ต้องเดินออกเงี้ยครับอันนี้อันนี้คือแผนที่วางไว้
ส่งตามจุดที่เขาไปต่อรถได้ประมาณนั้น
ตั้งแต่แรก ใช่ครับส่งตามจุดที่เขาไปต่อรถได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเดินอะไรเงี้ยครับอืมใช่
เรารับ
ขออนุญาตถามถึงความตั้งใจของพี่อาร์ตว่าทำไมถึงกลับมาทำสิ่งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับโดยการที่ปกติพี่อาร์ตจะไม่มีบริจาคของมีช่วยเหลือคนให้น้ำอาหาร
จ้ะ ผมรู้สึกว่าเป็นการเป็นการทำทำทำให้ไม่ได้ทำให้ท่านแล้วอะเป็นทำทำให้ประชาชนที่มาหาท่านมากกว่าสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าจากเนี้ยเอ่อเราเชื่อว่า คนที่มาหาท่านส่วนใหญ่จะเป็นเจนเจนเราเจนสี่สิบอัพ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งวัยรุ่นบางคน ก็เดินไม่ไหวแล้ว
อืม
<laughs> เดินใช้ไม้เท้าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
วัยเราเราควรจะมีการรับส่งวัยรุ่น
ค่ะ
ที่มาหาท่าน ให้ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเช่นออกไปหาทางทางรถให้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ไม้เท้าแล้วบางคนมารถเข็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อันนี้น่าจะเป็นการบริการบริการประชาชนที่มาหาท่านได้มากที่สุดเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถเข้าไปข้างในไปบริการคนข้างในได้เพราะว่าน่าจะเป็นของของทางวังซะมากกว่า
ซึ่งเรื่องนี้คือจำเป็นมากแล้วก็ทุกคนก็คือขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วยได้เยอะมากเลยในเรื่องของการเดินทาง
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างเพราะหลายๆคนก็คือแบบขอบคุณมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆพอผมลงในเพจทุกคนก็บอกว่าภาพเมื่อปีห้าเก้ากลับมาเลยภาพเมื่อปีห้าเก้ากลับมาเลยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกรู้สึกดีใจฮะที่ที่เรายังอยู่ในความทรงจำของของคนไทยทุกคนเพราะแก๊งนี้จริงๆอย่างป้าเนี่ยป้าจะปีเท่าไหร่ป้า
ค่ะ
หกสิบแปดแล้วครับ
ใช่เนี่ยป้าเนี่ยจริงๆก็ จริงๆเดินไม่ได้ไม่แบบเหมือนมีปัญหาที่เข่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ป้าเขาสู้มากบอกว่าเป็นเป็น เป็นคนแรกเลยที่ป้าที่แบบไปไหมไปไหมนี่ป้าสู้มากป้าก็แบบว่าโอ้มามาพยายามพยายามมาทำให้แบบ
มาคนแรกเลยตอนเนี้ย
ได้ไหมมามาก่อนผมอีกเนี่ยป้าเป็นคนส่งมาบอกเป็นคนกลุ่มขี่มอไซค์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จริงๆเป็นเป็นทางที่พวกเราถนัดดีกว่า
มาคนแรก ค่ะ
เป็นทางที่พวกเราถนัดแล้วก็จะคงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีโครงการต่อไปเริ่มเริ่มก็คืออาจจะมีเริ่มมีน้ำมาวางให้คนที่ประชาชนที่มาเหมือนปีที่แล้วเลยฮะเหมือนปีที่แล้วมีอาหารมาแจกมีอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่า ค่ะ แสดงว่าเราก็เดี๋ยวกลับไปนี้เราก็จะไปวางแผนอะไรใหม่ด้วยใช่ไหมเผื่ออะไรที่เราต้อง support คนได้เราก็จะ
ก็จริงๆแทบจะไม่ต้องวางแผนเลยมันคุ้นเคยกับปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วเราทำกันหนึ่งปีเต็มๆอ่าไม่ใช่ปีแล้วครั้งที่แล้ว
นำมา
ห้าเก้าปีที่แล้ว
ครั้งที่แล้วห้าเก้าเราทำกันหนึ่งปีเต็มๆแทบจะไม่ต้องวางแผนอะไรกันเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเพิ่งรู้กันวันเดียว ประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนั่นไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเรายังวางแผนอะไรกันไม่ถูกเราก็เลยเราก็เลยวันนี้เราก็เลยส่งไปในกลุ่มไลน์ส่งไปในกลุ่มไลน์ของของอ่าทำดีเพื่อพ่อแก๊งมอเตอร์ไซค์ว่าวันนี้อยากอยากให้มารวมกันนะใครที่มาได้อยากให้มาเราจะได้วางแผนกันว่าเออมีใครอะไรยังไงตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ใหญ่ที่รู้จัก
ใช่ครับใช่ แจ้ง
เริ่มเริ่มทยอยทยอยเหมือนอยากโอนเงินช่วยผมว่าแบบ
อ๋อ
ตอนนี้มามีมีเข้ามาแล้วเริ่มเริ่มมีเข้าบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับบริจาคอยู่อย่าเพิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวขอขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อนว่าถ้าเราถ้าเราบอกให้คนมาร่วมกับเรามันจะเกิดผลเสียกับเราไหม
รับเป็นของเนี่ยง่ายกว่า
เออถ้ารับเป็นของไหมหรือหรือเราจะยอมเปิดบัญชีใหม่เพื่อซื้อเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้ทาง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 เมืองนอกทางสิงคโปร์ทางมาเลทางฮ่องกงที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ย
ค่ะ
ส่งมาถามผมก็เต็มเลยว่าแบบอยากร่วมด้วย
แสดงว่ามีเยอะเลยใช่ไหมครับ
เขาอยากช่วยเรื่องค่าน้ำมันเหรอค่าน้ำมันค่าอะไรแบบเพราะว่าเราต้องใช้เดินทาง
อยากช่วยใช่ใช่อยากร่วมค่าน้ำมัน ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆครับเอ่อพี่ๆแก๊งแก๊งพวกนี้เอาจริงๆบางคน ไม่ได้มีตังค์
ค่ะ
ไม่ได้มีตังค์อยากมาช่วยด้วยใจจริงๆบางบางอย่างอย่างครั้งที่แล้วอย่างเงี้ยบางทีผมก็ยัดใส่มือให้ไปเติมน้ำมันนะพี่ ผมผมพอได้ได้ได้รับได้รับมาบ้างได้รับมาจากคนอื่นทำเสื้อทำเสื้อยังพอมีสตังค์เหลือก็ยัดใส่มือไปเติมน้ำมันนะพี่ได้กี่วันก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วตอนนี้พี่อาร์ตยังใช้เงินตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับ
ทุกวันนี้ใช้เงินเพิ่งวันแรกต้องใช้เงินตัวเองอยู่แล้วก็ก็จริงจริงปีอย่างอย่างปีห้าเก้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับแต่
ปีห้าเก้านี่ก็ใช้เงินตัวเองไปเยอะเยอะพอสมควรเพราะว่าตอนนั้นทำไปหนึ่งปีเต็มอะนะเงินพวกพวกป้าปาพี่ๆทุกคนช่วยกันเยอะแล้วก็มี มี เอฟ ซี ช่วยเยอะแต่ว่าตอนนั้นยัง <laughs> อย่างที่บอกยังไม่ได้มีดราม่าแบบนี้แต่ว่าตอนนี้บอกว่าขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอขอเคลียร์ขอเคลียร์
ไม่มี เหตุการณ์
step ของของการของการช่วยเหลือของคนดีกว่าอย่าเรียกอย่าเรียกรับบริจาคเดี๋ยวของการช่วยเหลือของคนนอกเข้ามาก่อน ว่าเราจะทำ step ไหนให้โดนดราม่าน้อยที่สุดอืมครับ
อยากถามความรู้สึกค่ะของคนที่มาทำเราตั้งใจมาทำเพื่อประชาชนของท่านเนาะเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ใช่ครับ หนึ่งเลยรู้สึกสูญเสีย หนึ่งเลยความความรู้สึกแรกสูญเสียเนาะเราสูญเสียกันเราสูญเสียกันเราจริงไม่อยากไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตคนมันก็ต้องมีมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพอมันพอพอเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับพอเกิดขึ้นแล้วเราก็ทำหน้าที่ประชาชนคนไทยให้มันดีที่สุด อ่าอยากตอบแทนให้อยากตอบแทนให้ไม่ได้อยากตอบแทนท่านหรอกอยากตอบแทนคนที่มาหาท่านมากกว่าครับ
อยากถามอาร์ตค่ะเราแบบรู้สึกว่าสิ่งไหนที่แบบคือท่านเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยหลายๆเรื่องเนาะตัวเราค่ะมีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเรายึดมั่นนะมาแบบเป็นคำสอนของเราอะไรอย่างเงี้ยในการดำเนินชีวิต
ครับ อืมเมื่อเมื่อเช้าเพิ่งฟังเองว่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติชาติไทยครับเอ่อพระพันปีเขาจะซีเรียสเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมากว่าแบบ ทำไมถึงเด็กๆเดี๋ยวนี้ถึงไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยจริงๆมันเป็นที่น่าภูมิใจนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งๆที่แบบไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเขาไม่ได้มีประวัติศาสตร์อะไรเลยแต่เขาพยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ของเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราควรจะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ควรจะอยู่กับเราแล้วก็อยู่อยู่กับอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลย
อ่า
อื
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากนี้อาร์ตก็อัปเดตผ่านเฟซบุ๊กเนาะให้ทุกคนได้รู้ว่าเออยังไงแบบไหน
ได้ครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตผ่านเฟซบุ๊กไปเรื่อยๆ
ครับจะขออนุญาตถามนิดนึงครับพี่อาร์ตส่วนตัวเคยถวายงานหรือรับใช้พระองค์ท่าน
ได้ครับ เคยมารับเสด็จอย่างเดียวครับเคยมารับเสด็จอย่างเดียวครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า
อืม เรา
ตั้งแต่เด็กๆอาร์ตอยู่ตรงสนามม้านางเลิ้งตรงสนามม้านางเลิ้งจริงคือเป็นบ้านส่วนพระองค์เลยจริงๆชื่อบ้านคือ
อืม
ภูมิพลเลยครับเป็นชื่อบ้านคือภูมิพลเลยนั่นแหละครับก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เอออยากอยาก อยากตอบแทนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอมองตรงกันหน่อยนะคะ
เอาเอามาก่อนก็ได้ครับพี่อาร์ตเอาใหม่
เอาไมค์ออกก็ดีนะ